โอเค นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะต่ำลงประมาณนิ้วหนึ่ง ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ ดูโดยรวมทรงโดยรวม นี่นะโดยรวมก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ยางยังหนาอยู่นะครับ รองบอยู่ นี่ ของรถรองบอยู่ ทรงก็จะประมาณนี้ ใส่ยางบางกว่านี้นะครับ นี่นะ ใส่ยางบาง ใส่อาร์มยืด หน้าต้องเอาลงอีก นี่นะครับ ทรงขัดใจพ่อแม่นะครับ วัยรุ่น นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ขึ้นลูกระนาดไม่ต้องห่วงครับ ติดแน่นอน นี่นะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ช่างยาโมดิฟาย สวัสดีครับ